พาดูคำพูดน้องบรู๊คลินหลังจากแม่นานาจำเวลาเรียนลูกผิดค่ะ ต้องบอกเลยว่างานนี้ทำเอาคุณแม่นานาไรบีนาถึงกับต้องรู้สึกผิดเลยทีเดียวค่ะ เพราะล่าสุดนี้สาวนานาทำให้น้องบรู๊คลินลูกชายสุดที่รักวัยเจ็ดขวบต้องพลาดคลาสเรียน Study from Home ไปหนึ่งคลาสในตอนเช้า เพราะว่าเกิดจากการจำผิดพลาดไปนั่นเองค่ะ จนต้องขอโทษลูกชาย และเมื่อคุณแม่นั้นได้ฟังคำตอบจากลูกชาย ก็ทำเอาถึงกับร้องไห้ เมื่อลูกชายนั้นพูดปลอบคุณแม่ได้ดีมาก โดยนานาได้เผยคลิปของน้องบรู๊คลิน ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เรื่องมีอยู่ว่าแม่สับสนเวลาเรียนของลูก เลยทำให้พลาดไปหนึ่งคลาสในตอนเช้า แม่ก็รู้สึกผิดมาก และนี่คือคำตอบจากลูกชายเจ็ดขวบคนนี้ พี่บุ๊กโตแล้วใช่ไหม บางทีลูกก็สอนเราในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างจริงๆ ทั้งนี้ในคลิปน้องบรู๊คลินได้พูดปลอบคุณแม่นานาว่า ทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ ไม่ใช่แค่คุณ เพราะว่ามีคนมากมายในโลกนี้ที่ทำผิดพลาดได้ ไม่ใช่แค่คุณ ซึ่งน้องบรู๊คลินยังได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการส่งคลิปไปให้คุณครู เพื่อบอกเหตุผลที่ทำให้พลาดคลาสการเรียน เนื่องจากว่าคุณแม่นั้นจำสับสนระหว่างคลาสเรียนของตัวเองและพี่สาวอย่างน้องบีน่านั่นเองค่ะ รวมถึงยังคอยปลอบด้วยว่า เรื่องนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี และบอกว่าไม่เป็นไรเมื่อคุณแม่กล่าวขอโทษที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมน้องบรู๊คลินกันเพียบเลยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าน้องเท่สุดๆ คำพูดคำจาก็ดูเป็นคนโตมากขึ้นแล้วด้วยค่ะ ต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ